นี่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 เด็กๆ ซัมเมอร์นี้สำหรับนักเรียนที่อยู่ชั้นป .2 และป .3 นะคะ เรามาพัฒนาฝีมือทางด้านศิลปะกันค่ะ มิสวชิราจะเปิดสอนสีน้ำด้วยนะ กิจกรรมชื่อเรียนศิลปะสีน้ำกับมิสวชิรานะคะ นอกจากจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน เด็กๆก็ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคนิคระบายสีน้ำซึ่งได้แก่ระบายแบบเปียกบนเปียก ระบายแบบแห้งบนเปียก ระบายแบบเปียกบนแห้ง และระบายสีแบบแห้งบนแห้ง งงละซี่งงละซี่ถ้าอยากรู้ อยากเรียนอยากได้ทักษะอันนี้ติดตัวไป เพื่อจะได้นำไปใช้ต่อในระดับชั้นที่โตขึ้นนะคะ เด็กๆก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า สมัครกิจกรรมเรียนศิลปะสีน้ำกับมิสวชิรานะคะ ไปสมัครได้เลยค่ะที่ห้องการเงินเลยนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ